เซ็กเอามาดิ ครูเขินเลย อยากได้ ไอโฟน ครับ หกสิบห้าแล้วครับ ครับ
เพราะว่าผมนี่
อ่ะ
อย่าอย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิด อันนี้จับของพวกเราก่อนเนาะ
เอาหลังจากได้ของขวัญแล้วเอาให้ไปนั่งประจำที่ให้เรียบร้อย
ยกยกไปโน่นไหม ยกไปรับจับ ดึงเอาสูงก็ได้สูงก็ได้ สูงก็ได้
เอาของขวัญที่เราเล็งไว้เพื่อนเอาเพื่อนได้ไปแล้วหรือเปล่า
สูงสูงก็ได้ นี่ปิดแล้วเปิดมายังปิดแล้วเปิดมาเปิดมาได้
เอา
ห้าเก้าเต็มครับ
เอาไปจับฉลากแล้วก็ดูว่าเราได้หมายเลขเท่าไหร่ ก็แจ้งครูไปเนาะ จับเยอะๆเลย <laughs> แผนกจับแผนกดูแผนกหาของขวัญ สามแผนก
เอาตอนนี้เอาณัฐรัตน์จะจับของขวัญหรือว่าจะเล่นเอ่ย เอากล่องใหญ่ออกไปหลายกล่องแล้วนะ แต่แต่ครูเนี่ยครูไม่ได้สนใจกล่องใหญ่จะออกไม่ออกไม่รู้แต่อันเนี้ยข้างหน้านี่เป็นของครูแน่นอนคืนนี้ เอาของครูคือ ไอโฟน สิบแปด อ้าวคืนนี้ของครู ไอโฟน สิบแปด อันนั้นใครอยากได้ครูไม่แย่งด้วย อ่ะระหว่างระหว่างนี้เนาะ ครูจะขอจับฉลากการแสดงชุดที่สองเพื่อให้เตรียมตัวเลยนะคะ
เดี๋ยวอาจารย์จะจะจับให้ อ่ามาจะจับให้ อ้าว มีไหมเนี่ย
เดี๋ยวถ้าจะได้เดี๋ยวผมประกาศให้ก็ได้นะ
ฮะ อ่า เอาไปสิ
<coughs> กระบุมบุมบุมแม่เนื้อนมจะบัวบาน กระบุมบุมบุมแม่เนื้อนมจะบัวบานที่คอยคำนงคิดถึงเธ
เอาตบมือด้วยตบมือ
ที่คอยคำนึงคิดถึงเธอ โอ้แม่ตาหวานอย่าหลอกให้ฉันงอยงง เจ้าดอกเอ๋ย เจ้าดอก